สวัสดีครับ พี่น้องที่รักในพระคริสตเจ้า วันอาทิตย์ที่จะถึงนี้เป็นอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ในเทศกาลธรรมดา พระวาจาของพระเจ้าจากบทพระวรสารบอกกับเราว่า ชีวิตคริสตชน ชีวิตด้านความเชื่อของเรานั้น จะต้องสร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้า สร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา และสร้างความสัมพันธ์กับตัวเราเอง พระวาจาและพระวรสารวันอาทิตย์นี้บอกกับเราถึงการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา หลายครั้งการที่เราจะออกจากตนเองไปช่วยคนอื่น ไปให้คำแนะนำแก่คนอื่น เป็นเรื่องที่ยาก แต่พระวาจาวันอาทิตย์นี้เป็นกำลังใจสำหรับเราในการสร้างความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเรา เพื่อว่าเมื่อเรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องแล้วในเวลาเดียวกัน เราก็ได้สร้างความสัมพันธ์กับพระเจ้าด้วยเช่นกัน นักบุญเปาโลอธิบายเพิ่มเติมว่าผู้ที่รักเพื่อนมนุษย์ก็เป็นผู้ที่ปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วนแล้ว และยังกล่าวอีกว่าจงรักเพื่อนมนุษย์เหมือนรักตนเอง ความรักไม่ทำความเสียหายแก่เพื่อนมนุษย์ ความรักเป็นการปฏิบัติตามธรรมบัญญัติอย่างครบถ้วน เมื่อเรามีความสัมพันธ์กับเพื่อนพี่น้องแล้ว พระเยซูเจ้าบอกกับเราในพระวรสารว่า ที่ใดมีสองหรือสามคนชุมนุมกันในนามของเรา เราอยู่ที่นั่นในหมู่พวกเขา ที่ใดมีสองหรือสามคน คำนี้น่าสนใจครับ เพราะพระเยซูเจ้าอาจหมายถึงสองหรือสามคนที่บ้านของเรา หรือที่ทำงานของเรา หรือที่ซึ่งเราจะพบเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้าง บางครั้งเราทำความดีเฉพาะโอกาสพิเศษหรือวันสำคัญ ซึ่งพระเยซูเจ้าเป็นแบบอย่างสำหรับเราในการใช้ทุกโอกาสในการทำความดีทุกที่ที่พระเยซูเจ้าทรงเสด็จไป ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกคนสุขสันต์วันอาทิตย์วันพระเจ้า สวัสดีครับ